ไม่
เป็ดมาให้กำลังใจแม่แล้ว
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
ทำตามสัญญาแล้วนะ แล้วหนูก็ทำตามสัญญาแล้วด้วยเก่งมากเลยค่ะ จริงๆแบบเมื่อตอนเริ่มต้นมันไม่มีอะไรนะครับ หมายถึงว่า
ใช่พี่พีพูดหน่อย
ถ้าใครจะตัดคลิปอะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรแล้วบอกว่าสุดท้ายอ่ะ เคยพูดเสมอว่า สุดท้ายแก้มบุ๋มมาทำได้ถึงจะบ่นบ่นบ่นอะไรก็ตามเนาะแต่เขาทำ
ใช่ว่าชอบบ่นไปก่อน
ใช่แต่ว่าให้เขาทำอะไรอ่ะเขาก็ทำด้วยอยู่แล้วเนาะจริงๆมันมันไม่ได้มีแบบจะบอกว่ามันเป็นชีวิตคู่แล้วก็ มีความรู้สึกว่าเราเลือกที่จะอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ มันมันไม่มีอะไรหรอกครับที่มันเป็นแบบดราม่าหรืออะไรก็ตามอ่ะ จริงๆ
น้ำสูตรหอมจังเลย
เอาใจสามีสุดๆเขาบอก กบเก่งมาก
สูตรหอมจังเลย
เนาะ ก็ ใช่ก็
ๆเขาบอกว่าซึ้งเฉยเลย
ใช่ใช่จริงๆก็แบบ ยังไม่ทานได้ไหมขอพักเหนื่อยก่อน <laughs> แล้วแบบเหงื่อแล้วก็อย่างที่บอกว่า เราเราไม่ได้คบกันมาแป๊บเดียวครับเราคบกันมาห้าปีเนาะจนจนมาถึงจุดนี้เราได้มาอยู่ด้วยกันแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ย มัน เรา จริงๆมันไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะกันหรอกแล้วอย่างเมื่อกี้ก็ไม่ได้เรียกว่า มีปัญหาอะไรมันเป็นปกติครับ แล้วก็ไอ้ที่คุยคุยกันว่าจะทำนู่นทำนี่แล้วถ้า แบบที่หนูชอบแบบเฮ้ยจริงทำไม่ทำอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ทำอยู่ดีก็แบบแล้วก็อยู่ก็แบบที่บอกทุกครั้งเนาะ
เขาติดขี้ปฏิเสธติดติดติดปฏิเสธแต่เขาไม่ทำ
เออเออแต่ว่า แต่แต่ว่ามันมันไม่ได้มีอะไรหรอกจริงๆครับ
เขาแบบชอบแต่ว่าไม่ อยู่พูดเขาว่าไม่ก่อนเจ๊ โอ้ย
เป็นอะไรอะวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วทวงของขวัญเลยเหรอ
คำเดียวจบ
ทำไมอ่ะ
เงินเท่านั้นที่ knock everything
ใช่เหรอ
อืม
ความรักไงคะ
โอ้โห
ความรักได้ไหม
ยังไง เธอว่าไง แม่โทรมาถามว่าทำอะไรกันเขาบอก
เมื่อกี้ฟ้องพ่อฟ้องพ่อว่าอะไรนะ
บอกว่าพ่อตามกลับบ้าน
ทำไมอ่ะ
บอกว่าไม่ต้องอยู่แล้วเห็นเหนื่อย
ใช่เหรอ
อืม
แต่พ่อหลับแล้วนะ
ใช่พูดอีกก็ถูกอีก
จริงๆ
กบอะไรนะทำอะไรนะพี่พีมันใส่พี่พีต้องเอาขาตั้งมาตั้งพี่พีเอาขาตั้งมาตั้ง
ขอโทษค่ะ คิวช่วยพี่หน่อยสิ
ได้ค่ะ
คิวอย่าเพิ่งตาย
ยังไม่ตายพี่พีท ไม่มีใครตายในหน้าที่
กบเก่ง
ฮะ เก่งไหม
ไม่ต้องขาตั้งนู้นดิอ๋อโอ้คิวมันเป็นงานสุดๆ
เออมันเตี้ยเจ๊
เราจะช้อนเหนียงมาเนาะ
ใช่เดี๋ยวมันไม่สวย
นะ
เอ้ย อืม เห็นไหมล่ะพี่พีเข้ามาสิ
ฮะ
แบ่งครึ่งได้ไหม
เป็ด
แต่ถ้าไม่กินหนูจะผอมแล้วนะ
นี่แต่ถ้าไม่กินอ๋อพี่จุ๋มยังไม่ได้กินหนูกินแล้ว เออ
หนู
ว้าว
อุ้ย
คุณนา จุ๋มเดี๋ยวมีส่วนแบ่งให้เราไปวิ่งกันมา
อุ้ยไอคิว
ค่าวิ่งได้หนึ่งแสนหูอะไรวะเนี่ย
เรียบร้อยนะครับให้
คิวได้หนึ่งแสนเลยเหรอ
ให้ให้รางวัลไปแล้ว
บ้าเขาให้พี่จุ๋มพี่บุ๋มเป็นไรอ่ะ
แพนกล้องเลยแพนกล้องแพนกล้อง
หนึ่งแสนบาทจะบ้า โอนจริงเขาบอก
เกิดอะไรกันอ่ะ
พี่พีโอนเงิน
การไหว้
พี่พีโอนเงินค่าวิ่งให้หนึ่งแสน
ไม่ นี่โทษนะ แล้วหัวใช่ไหมอย่างงี้การไหว้ไม่ได้มีแค่วันแต่งงาน
พี่พีท ขอบคุณนะคะที่เอ็นดูหนูไม่ใช่
ไหนดูเลขบัญชีที่ถูกคนปะ อ่ะเป๊ะ
ไหน
ถูกต้องตรง
เฮ้ยชื่อนามสกุลถูกแต่เป็นนายใครวะเนี่ย นายปิยดา
พี่พีทคะของป้าเป็น
ตายละ
คิว อาร์
ตายละ โจ๊ก ต้องได้ส่วนแบ่งกันมาแล้ว
แบ่งให้คิวด้วยสักแบบยี่สิบห้าสิบบาท
หนูฝากชำระกิจส่งด้วยหนูฝากชำระกิจส่งที่วัด
ไม่ได้ละวันนี้มันมันเป็นลาภปากของพวกเราละ
หนูฝากชำระ
นี้เป็นคนจ่ายบุ๋มจะจ่ายต่อให้แบ่ง
แบ่งให้คิวด้วยแบ่งให้ฟางด้วย
หนูฝากชำระกิจส่งด้วย
หอ หนูไปอุ่นเหมือนกินสุดเลย ขอบคุณค่ะพี่พีท พี่พีทเป็นพี่ที่น่ารักมากค่ะป้างเคารพรัก
แล้วฟางรอไอ้ของเล่นพรุ่งนี้นะ
โอ้พี่พีทหนูเสียตังค์ทุกรอบจริงๆ
ไม่เดี๋ยวแบ่งให้คิวพูดเล่นไม่ใช่ห้าสิบบาท พูดเล่น ก็บอกแล้วว่า
โอ้ยคันลูกตา
วันนี้ได้รางวัลยังคะ ได้รางวัลยัง
ลดมากเจ๊
อ้าวหายไปไหนใบนึงวะ
เนี่ยลูกวัด
อุ้ยคิวมันรีบเก็บไฟเลยอะ
พี่จุ๋มเรียกค่ะ
พอเหรอ
จริงๆพี่อะเริ่มรู้สึกแล้วว่าหลังๆว่า
พรุ่งนี้ว่างนะวิ่งได้นะ
เริ่ม ฮะ
ทุกคนอยากเห็นหนูวิ่งอีกปะพรุ่งนี้วิ่งได้
หา
พรุ่งนี้เราขายของเล่น
อยู่นะ อุ้ยพรุ่งนี้หนูวิ่งได้เดี๋ยวหนูรันเลยรันวงการ
ไม่ไม่ขายแล้ววิ่งแทน
ต่อไปนี้หนู
เลยปะล่ะ
พี่เริ่ม
รองเท้าวิ่งเข้าแล้ว
เลยปะล่ะ
พี่พี่เริ่มมีความรู้สึกแล้วว่าแบบเริ่มมีแต่คนเพี้ยนๆตอนเนี้ยที่บ้าน
ทุกคนอยากเห็นหนูวิ่งไหม
หนูปกติหนูปกตินะคะ
หนูก็ปกติ
จริงๆค่ะต้องปกติ
เราต้องวิ่งแล้วนะเรารันวงการวิ่งแล้วต่อไปเนี่ยเป็ดไปพรุ่งนี้
งั้นพรุ่งนี้เราเริ่มเลยพี่บุ๋มพี่บุ๋มวิ่งนำรอบหมู่บ้าน
ตลกอะ เดี๋ยวส่งมอบก่อนส่งมอบเดี๋ยวส่งมอบเดี๋ยวขอนี่ไง
ส่งว่าอะไรอ่ะ
ที่แบ่ง
เป็ด เอาขาออกไปก่อน
ชาดาดาด นดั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 น ทะดัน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 
ตลกไหม จริงๆฮะเราวิ่งวันเดียวก็พอแล้วเราอย่าวิ่งเจ็ดวันเลย
คุณพี่ให้หนูวิ่งกี่วัน
เจ็ดวัน
วิ่งกันทุกวันไหม วันพอ ไม่มีคำว่าเมื่อย
อารมณ์ดีเลย นี่
ทุกคนปะ หนูวิ่งได้
นี่คือธรรมชาตินะครับของผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเมื่อได้เงินปุ๊บจะเป็นไงนะ
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีเนี่ยหันมายิ้มสิ
เอาแล้วอันเนี้ย
ยิ้มที่จริงใจ
เนี่ย
คิว
มีให้เธอทุกวัน
พี่บุ๋ม ตามมารับรางวัล อุตส่าห์ขับรถมาเลยนะ
เอาเลยจริง
อ่ะอันนี้ของฟาง
ให้จริงปะเนี่ย
อุ้ย
ให้จริง
ป้าไม่ต้องเอาเลยป้าเอาคืนมาเลย
เอาเอา
ฟังแอด
อันนี้อันนี้ของจุ๋ม
เอ
อ่ะ
อ
ขอบคุณค่ะ
จุ๋มให้เยอะหน่อยเพราะว่ามีวันก่อนนู้นที่มาช่วยไลน์ด้วยอันนี้จ้ะ
น่ารัก
เออ
เออ วายอเวอร์
ไอคิวเอาไปใบเดียวพอ
เออขอบคุณค่ะ
รอเล่น
พี่บุ๋มเป็นคนที่น่ารักมากนะคะ
ให้คิวหน่อยคิวอุตส่าห์มาวิ่งเลยนะ
นี่ค่ะ
อื
โอ้ย
คิว
ม
ขอบคุณค่ะ
วันนั้นหนึ่งนะคะคิว
รู้งี้วิ่งขับมาอีก
เราวิ่งกันทุกวันได้ปะ
เลยวิ่งทุกวันเลย
จริง
มา
วิ่งทุกวันเลย
เฮ้ยเราเราวิ่งวัน
มาปะคิว
จริงๆเราวิ่งวันเดียวพอแล้วเขาบอกว่า
เราวิ่งเดือนละครั้งก็ยังดีวะไป
จริงเดือนละครั้งก็ยังดีป่ะ
ฟังฟังยอมวิ่งรอบหมู่บ้านสักสิบรอบเลยพี่พีทใครจะยอมไม่
เขาเขาเขาบอกว่า เขาบอกว่าจริงๆเราควรออกกำลังกายแค่วันเดียวเท่านั้นแหละ
ใช่หรอ ต่อเดือนอะนะ
เอ้ยอาทิตย์ละครั้งไหมสี่
พี่
พี่พีทไม่เอาแล้วพี่พีทไม่มีงบแล้ว budget หมด budget หมดพี่พีทเลยพี่พีทปลุกนิสัยแล้วอะ
เออให้มันคุ้มค่าหน้าผมหน่อยนะ
คุ้มยัง
คุ้มมากวันนี้มีความสุขมากสมและที่ทำสร้อยคอสุดสวยไหมพี่พีทวันเนี้ย
อืม
โอ้โหน่ารักจัง
เออพี่
จริงเดี๋ยว เดี๋ยวคราวหน้าหาอะไรทำตลกตลกอีกเดี๋ยวรอก่อนนะครับคิดก่อนคิดก่อนขอคิดก่อน
ว่ายน้ำ
ก็บอกแล้วว่าวิ่งเปรี้ยวพี่พีท
พองทะเล
ไม่ได้ว่ายไม่ได้
เออว่ายไม่เป็น
ไม่ใช่เขาไม่ให้ว่าย
มันว่ายไม่เป็นด้วย
ไม่ ติ๊กต็อก มันไม่ให้ว่ายน้ำนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่วิ่งเปรี้ยวหน้าหมู่บ้านเนี่ยวิ่งเปรี้ยวถือสินค้า
เออวิ่งเปรี้ยวกระกระต่ายกับไอเนี้ยยกกระต่ายขาเดียวอะ
แล้วล้ม
ก็วนไงก็วนกันแล้วก็พันไอ้นี่ไง
ที่มันที่มันวาดอย่างเงี้ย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 
อ๋อ
ตั้งเต
เออเขาเรียกว่าอะไรอันนั้นอ่ะ
ตั้งเต
เมื่อวานอ่ะเมื่อวานอ่ะเชื่อไหมว่า
กระต่ายขาเดียวอ่ะ
แต่วิ่งเปรี้ยว
ป้าง
แบบตลก
คิวบอกพี่ว่าตอนกลางคืนให้เล่นเป็นสไปเดอร์แมนพี่ถามว่าทำไมต้องเป็นสไปเดอร์แมนคิวบอกว่าจะได้พ่นใหญ่
เอาทำไมก็พ่นใหญ่อ่ะ
คือป้างเข้าใจป่ะมันแปลว่าอะไรพี่
ก็พ่นใหญ่อ่ะ
พี่ยังถามพี่บุ๋มอยู่เลยเมื่อคืน
คือถ้าพี่พีทถามหนูมันก็จะ
ใหญ่รักไง
ใช่ละ
น่ากลัวกว่าอีกเพราะพูดว่าใหญ่หลักอะ
ใหญ่ เอาก็ใหญ่รักก็ใหญ่อ่ะห่วงใยอ่ะใย
แย่มากคิวเป็น จริงๆคิว
พี่
จริงๆ
เป็นคน
พีคิดไม่ดี
พี่คิวเป็นคนแบบ
ทะลึ่ง
จ้า
นี้เหรอเนี่ย
พี่พีคิดไม่ดีจ้า
นายสไปเดอร์แมนเล่นยังไงไหนทำท่า
เนี่ย
พี่คิวเป็นคนแบบนี้ไง
บุ๋มพีทรักบุ๋มพ่นใยอย่างเงี้ย พี่พี
แย่มากจริงๆ
พี่พี ไม่แย่ พ่นใยไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่พีคิดไม่ดีหรือเปล่า
จริงๆขอบ
แบกของกลับบ้าน
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเข้ามาซื้อคอลลาเจนวันนี้นะครับ จริงๆมันอาจจะมีแบบคุกคุกคักคักบ้าง
ปิดไฟยังไงให้เปื้อน
ตะกร้าลงตะกร้าหลุดเนาะมันเป็นของที่ไลฟ์ยากมาก แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆก็เลยอยากจะสนับสนุนเขาด้วยนะ
หนูไม่มาต้องยูทูบไปสามพันแล้วเมื่อกี้ก็มาสามพัน
ต้องซื้อมาเหรอ
หมดแต่ปัดไม่
อืม
เข้าไหมเมื่อกี้เนียนปะ
หมด
เข้า มันอาจจะสว่างกว่านิดนึงแต่ได้อยู่
พี่จุ๋มเนียนปะ
เดี๋ยว
เนียนกี่โมงน้ำตาลดำอ่ะ
ได้อยู่ ไม่แต่ว่าฝั่งตรงเนี้ยไม่สีเดียวกันนะไป
ฮะ
ป้างป้างโกหก
มีคนบอกว่าคิวเป็นคนธรรมะธรรมโมไม่ใช่คนทะลึ่งเลย
ใช่ใช่
จริง
ไม่เชื่อพี่พีชไปบวชกับหนูดิ
<laughs> พี่บวชมาแล้ว
บวชอีก
ต้องใจ
คิวบวชกับพี่ไหมล่ะ
ได้บวชพร้อมกันมา
วัดไหน
ปลงผมเลย
วัดไหน
วัดราชบพิตรเนี่ยใกล้ๆ
ทุกคนครับ ครั้งหน้าถ้าคิวมาคิวบอกว่า
จับไหม
เอาขาไปกินดิ
คิวเอายอดเท่าไหร่คิวจะไปบวช
ไม่พี่แบ่งให้กิน ถึงห้าล้านพี่คิวบวชเลยเปล่าสามพันอ่า
สิบล้าน
แล้วมันถึงนะคิวอย่าพูดอย่างนั้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะกลับมาเพิ่มพี่จุ๋ม
สิบล้านก็ไม่บวช
ฟังรอถวายสังฆทานเลยนะ
ยี่สิบล้านก็ไม่บวชผมเลยนะโว้ย
เฮ้ยไหนกิฟพี่จุ๋ม อันนี้ของพี่จุ๋มปะ
ให้สิบล้านโกนหัวไม่เอาเลย
ไม่มีของพี่
เอาไปเลย
โอ้ยเหนื่อยมาก แต่ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวหาอะไรกินก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
แต่ให้ข้าวต้องทำนะเพราะว่าก็ไม่ค่อยจะมีผมนะ
อยู่กับบุ๋มก่อนนะ
เป็นเป็นอวัยวะที่สละได้
จริงๆถ้าให้สิบล้านต้องโกน
อยู่ตรงนี้นะ
เป็นอวัยวะที่สละได้สิบล้าน
นะ
อะไรหรอ
ไม่ก็
หนูบอกว่าให้สิบล้านให้หนูโกนหัวยังไม่ทำเลย
เออ
พี่จุ๋มนี่ของพี่จุ๋ม
แต่ให้ข้าวต้องโกน
เอ๊ะนี่ของพี่จุ๋ม
พี่พีหนูรักผมมากอร่อยไหม โกน
อ้าวหนูไม่ได้เอาสีม่วงมาหรอ
ไม่อร่อยหรอ ขอสักสองสามคำพี่ผม
อันนี้ก็น่ารัก ดูดิ เอา
แต่ทำไมตรงปลายปลายสีมันสีน้ำตาลเข้มนะ
นะ
แย่แล้ว
อุ้ยโป๊ะบ้านพี่พีไม่โล่งอีกต่อไป
อืม ขา
รีโมทมันตกไปข้างหลังนะ
อะไรนะ
ระวังทีก็เลย รีโมทมันตกไปข้างหลัง
วันนี้ไปสำลีมา ออกมา
ตั้งเขียนได้ คือจริง
ถูกต้องถูกตรง
โอ้โห
ไม่ไม่มันขยับยากมันต้องเอาอะไรเขี่ยนั่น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 เขี่ยได้เห็นป่ะในในซอกนู้นตรงห้องน้ำอ่ะนู่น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 ตรงไปเห็นป่ะไม้นั่น
แล้วอันนี้กิฟใครอ่ะ
อ่า
อ่ะ ไม้เป็นหลอดไฟ
หนูเคยเอาไปสอยมะม่วงด้วย
เหรอ
ใช่
อ้าว
ก็ก่อนตอนหนูหอแล้วที่หอก็มีไม้เนี้ยแล้วหนูก็นึกว่าเป็นไม้สอยมะม่วงหนูก็ไปแย่อยู่เนี้ยหนูก็มุดมุด
พี่จุ๋มอันเล็กนี่ของพี่จุ๋มหรือของหนูอ่ะ
อร่อยอยู่เค็ม
อันเนี้ย ของหนูหรือของพี่จุ๋ม
ๆอ่ะแค่นะ
พี่ เป็นผู้กำกับว่าคุณน่าจะซื้อเยอะแบบ
อุ้ย ได้ค่าช้อปปิ้งวันนี้ละ
อ้าวมีสองอันของพี่จุ๋มใช่ไหม